มึงว่าพ่อกูจะไหมไอ้แก
โอ้โห
ฮะ
สุดยอดเลยตีกองสะบัดชัย
ไอ้แก
เฮ้ยเขาจะ
มึงว่าพ่อกู
เขาจะล้อกับพระแก้วมาปะวะ
เปล่าเขานี่โชว์ลำกองสะบัดชัย
อืม
มึงวางไว้สองอัน มันล่อตาล่อใจกูนะ
แล้วทำไมมึงไม่ช่วยกูล่ะ
ไป
เอาดิ
เฮ้ย
เออ
ตีดิ
แน่
ตีทำไมเล่า
แล้วเป็นไงมึงดูดินะบันท้ายเป็นเหมือนกองเพลนจ้ะ มึงตีให้ดังเลยนะ
สันดาน
ตีดิ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไงอะ
กูคนจ่ายค่าตัวนะเว้ย
เอ้ากูก็คนรับค่าตัวเหมือนกันเว้ย
มึงไม่มีสิทธิ์ต่อรองหรอกมึงลองตีดู
เออ ทำไม
สมัยก่อนเป็นไงน้ำเพชรก่อนมีลูก
เป็นไง
ตีดังเปียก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 เดี๋ยวนี้ลูกสามแล้วลองตีให้ได้เลย
เปียเปียเปีย
บึมบึมบึม
ของเมียมึงหรือเปล่าฮะ
ว่าไงของเมียผมดัง
ดังยังไงดัง
สันดาน
เหมือนฟาด
อีแก
ทำไมวะ
ที่มึงพูดมากูไม่เข้าใจ หมายความว่าอะไรวะ
มึงไม่เข้าใจทำไมฮะ
พ่อกูทำไม
ไอหมาสองตัวที่มันตามมึงมามันไม่เคยบอกให้รู้มึงเลยหรือไงวะ
ไม่เอาลูกท้าไข่
ชื่ออะไรนะพ่อ
ท้าไข่
ไม่เอาวันนี้อยากชื่อพิซซ่าหน้าเต็มอะ
ถ้ามึงไม่รู้กูจะบอกให้เอาบุญคำว่าโจรปล้นแผ่นดินมันหมายความว่ายังไง
ทำไม
มันก็หมายความว่าอีโลกอะไรพ่อมึงมันชั่วพ่อมึงมันเลว
ไม่จริง
ยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกู
มึงหยุดว่าพ่อกูเดี๋ยวนี้นะ
พ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้น
บอกให้หยุดไง
พ่อมันชั่วยังไง
อีแก
ลูกมันก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงอ่ะเขาเรียกว่าเลวทั้งเหล่า
เฮ้ย อีแก
ทำไมวะ
ไหนมึงลองว่ากูอีกสักรอบหนึ่งสิ
อ๋อ ได้เดี๋ยวกูน่ะจะด่าให้ฟังชัดๆช้าๆ
เออขออีกเที่ยวสิชัดๆดิ
โบราณเขาว่าไว้เขาว่าลูกไม้น่ะมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกก็ต้องเลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกก็ต้องชั่วอย่างนั้นคนอย่างมึงเขาเรียกว่าเลวทั้งเหล่า
อืม
เลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย โคตรแม่มึงด้วย
นี่ อีแก่ ถ้าหากว่ากูเลวนะ มึงก็ต้องเลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
เอ้า ก็มึงกับกูโคตรเดียวกันไง
เออวะ
ป่านนี้ดวงแก้วตกใจจั่วป๊อกเก้าเขาให้เลย
ไง ใช่ ไงเขาเล่นดัมมี่
ไม่เล่นไม่เล่น
แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
ก็สะดุ้งกับเขา
สะดุ้งทำไม สะดุ้งเรื่องอะไรล่ะพี่เต๋า
กูญาติกัน
อ้าวมึงญาติกับศรรามน้ำเงี้ยวเหรอ
น้ำเพชร
เห็นแกนั่งกินน้ำเงี้ยวก่อนออก
อ๋อ
ญาติกันเหรอ
ใช่ดูหน้ากูกับศรรามน้ำเพชรดิ
ดูยังไง เป็นไงครับ
หน้าเหมือนกันจะกระแผะกับแกะ แพะกับแปะ
แม่
แจ๊กกะและ
ผิดแล้วไอ้
จักกะและ แพะกะแจะแกะกับแพะเอ้ย หายถูกแล้ว ถูกมานานแล้วด้วย
โอ้โหลิเกคืนนี้โคตรมันว่ะ
สนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย
พูดออกมาได้ พี่ชายมึง
แม่
กัดน้ำเพชรเนี่ย เขาแบบว่า บองบองบอง
อะไรนะเขาตีกองยาวเหรอ
เขาตีเขาจีบกันตีกองยาวจีบกันนะ
เขาได้กันแล้วเหรอ
ได้กันแล้ว
เออกูไปอยู่ไหนมาวะนะ
ทำไมล่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
กูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องโอ้ย
เฮ้ยข้าก็ไม่ได้พูดนอกเรื่องข้าพูดอยู่ในเรื่องโอ้ย
เฮ้ย
หนุมานชาตมอนกระบี่วานอนพักผ่อนบนหิน
เออ
รีบไปกันเถอะพวกเรารีบไปกันเถอะพวกเราจะไปขึ้นเฝ้าอนุทิน นี่เป็นไงต้องเอาให้ตึมวัดมูลเหล็ก โอ้และรักลูกน้องดีจังวิ่งไวกว่ากูอีก
วัดมูลเหล็กเดี๋ยวมึงได้เข้าไปอยู่ในกรงเหล็ก
เต่าไม่เต่าไม่หนีล่ะ
หนีไม่ได้ขาตายหมดแล้ว
นี่แกมานี่เลย
ยืนนานเมื่อวานนี้
มันคนละทินกัน
ทินไหน
อ้าวทินลูกแม่กุหลาบกับพ่อออกหลงลอยไง
อ๋อ
อ๋อ แล้วไป
อีแก่มึงเป็นใคร มึงชื่อว่าอะไร รู้ดีรู้มากจังเลย
กูต้องรู้ดีรู้แน่อยู่แล้ว กูนามว่านาตยา
นาตยา
นาตยาไก่ย่าง
เขามีแต่นิตยา
เขาเปิดสาขาใหม่แล้วมึงไม่รู้เหรอ
เปิดที่ไหนวะน่ะ
แถวนี้เนี่ย
ตรงไหนอะ
อีแก่ กูอยากรู้ มึงมีลูกมีผัวหรือเปล่าวะ
โอ้ย
ดูภูมิใจมาก
ขอโทษทีนะจ๊ะสวยๆแบบนี้มีหรือจะรอด
ไม่ต้องบอกกูก็รู้ ว่ามีผัวแล้วนะ
เราดูยังไงอะ
ดูสิ
ตรงไหน
ตูดยังก็กำมังเข้าหมา
น่าเกลียดหัวหน้า
ฮะ
พูดอะไรให้เกียรติพี่สาวด้วยไปเปรียบกำลังเข้าหมาไม่ได้นะ
เออ
นี่ตูดหรือกระทะยายจุงจ๊ะ
เฮ้ย เดี๋ยวคนก็ไม่ไปซื้อกิน
โอ้โหแล้วกระทะยายจุงดำ
มึงนี่หลายรอบเลยนะ
<laughs> ยอก
ฮะ ผัวกูนาตยา
ผัดข้าวไม่ติดกลิ่น
เขาก็เป็นนักรบเก่า นามว่ารามินทร
จติยารามินทร
ตายหาแล้วไปไป
กูจะบอกให้มึงรู้นะ ว่ากูออกตามหามึงสองคนผัวเมีย
ตามหา
มึงขี่ม้าลากแม่กู
ขี่ม้า
จนแม่กูต้องตายกลางสนามรบ
มันพูดเรื่องอะไรวะ
ไม่คิด ว่ากูจะตามหามึงง่ายดายขนาดนี้วันนี้เนี่ยคือวันตายของมึงอีแก่
อ๋อ ชลอยวีโลกนาลายพ่อมึง คงจะสอนเรื่องช่วยๆกับลูกของมันก็ได้
ปากดี
ถ้าวันนี้มึงอยากเจ็บตัวก็เข้ามาสิวะ
มึงเตรียมตัวตายได้เลยอีแก่
อย่าไปทำแกแกแก่แล้ว
หนีไป
รู้จักกูน้อยไปซะแล้ว
ไป เฮ้ย
คุณน่ะ
อ้าว